โอเคนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ผมจะมาเป็นคลิปชวนคิดนะเพื่อนๆมีหลายๆคนปลูกทุเรียนนะครับ3 4 5 ปีต้นยังไม่โตทรงยังไม่ใหญ่นะครับส่วนใหญ่ก็ไปพะวงกันเรื่องดินเราเป็นกรดเป็นนู่นเป็นนี่นะครับการให้ปุ๋ยอะไรต่ออะไรนะครับแต่ทุกคนเริ่มลืมดูสิ่งสำคัญที่สุดนะครับคือ เรื่องของการให้น้ำหัวน้ำที่เหมาะกับทุเรียนนะครับหัวน้ำ เหมาะกับพืชอื่นแต่อาจจะไม่เหมาะกับทุเรียนก็ได้นะครับเราติดไปด้วยความเคยชินนะครับพอต้นทุเรียนเราไม่โตเราลืมมองเรื่องนี้ไปเลยนะครับเราก็ไปหลงว่าดินเป็นกรดใส่ปูนขาว และอื่นๆสารพัดนะครับแต่เราลืมมองเรื่องที่สำคัญที่สุดนะครับอาหารหลักของเขาเลยนะครับ น้ำเป็นตัวนำพาอาหารน้ำเป็นหัวใจสำคัญเดี๋ยวเราไปดู รายละเอียดกันในคลิปนี้นะครับ โอเคครับเพื่อนเดี๋ยวเราดูการเติบโตของแปลงนี้ก่อนนะครับ3 ปี 8 เดือนนะครับปีนี้เริ่มเอาผลผลิตแล้วตอนนี้ก็น่าจะ3 ปี 9 เดือนแล้วครับ เดี๋ยว เอาใกล้ๆนี้นะเพื่อน คงเคยเห็นผมเข้ามาถ่ายคลิปที่แปลงนี้กันบ้างแล้วนะครับเป็นของพี่ชายผมนะครับพี่ที่เคารพรักนับถือกันเดี๋ยวดูการเติบโตนะเพื่อน ผมสูง170นะครับเนี่ย3 ปี 8 เดือนทรงนี้นะครับอันนี้ไม่ได้มีการโกหกใดๆนะครับถ้าติดตามช่องของผมอะเพื่อนๆจะรู้นะครับผมจะพยายามนำเสนอแต่ความจริงที่มีประโยชน์นะครับ3 ปี 8 เดือนนะครับ ปุ๋ยนะครับทางดินน้ำฮิวมิกใช้เยอะนะครับสำหรับแปลงนี้ เพราะเขาใช้ตอนทำใบด้วยนะครับเพราะว่า เมื่อรอบที่แล้วนะครับแปลงนี้โดนเพลี้ยจักจั่นกินตอนทำใบหนึ่งนะครับ แกต้องการให้ใบมาเร็วต้องการให้ใบมาหนาฟื้นนะครับสาดฮิวมิกเข้าไปนะครับดูกิ่งนะครับ นี่ ยาวเป็นเถาแบบนี้นะครับ นี่รับ การใส่ฮิวมิกแล้วก็รับทำให้ต้นทุเรียนรับปุ๋ยได้อย่างเต็มที่นะครับส่วนไซส์เล็กก็ ทรงเดียวกับของผมนะครับ ปุ๋ยน้ำแล้วก็ฮิวมิกเหมือนกันนะครับแต่แปลงนี้ต้องบอกก่อนนะเขามีการเติมทางใบด้วยนะครับ นี่ แต่หลักก็คืออย่างว่าปุ๋ยน้ำฮิวมิกนะครับทางใบเป็นตัวเสริม มีการเติมธาตุอาหารทางใบด้วยนะครับสำหรับแปลงนี้ โอเคสิ่งที่ผมจะให้เป็นไฮไลท์ของวันนี้นะครับแล้วหลายๆคนปลูกทุเรียนแล้วต้นโทรมไม่ได้นึกไปถึงนะครับคือเรื่องการให้น้ำนะครับเดี๋ยวเราดูการให้น้ำของแปลงนี้กันนะครับ นี่เพื่อดูสี่หัวนะครับถามว่า ผมชอบไหมนะครับ ความจริงมันก็ไม่เกี่ยวกับผมนะเพราะมันเป็นแปลงของพี่เขานะครับหลักการเดียวกันนะครับแต่การทำงานไม่เหมือนกันนะครับถ้าส่วนตัวผม ไม่ชอบนะครับสำหรับสี่หัวเพราะว่ามันเพิ่มภาระให้เรานะครับอย่างเช่นว่า แป๊บนึงนะเพื่อนเดี๋ยวผมหาเหลี่ยมตั้งให้ดีก่อนเนี่ยนะครับเพิ่มภาระให้เรานะครับเช่นว่า ถ้าเราใช้แค่2หัวนะครับ จำนวนหัวตัน จำนวนการดูหัว1ต้น4กับ1ต้น2ผิดกัน2เท่าผิดกัน1เท่าตัวนะครับและถ้ามี 20-30 ต้นผิดกันหลาย10เท่าตัวนะครับในการดูหัวนะครับถ้าหัวได้หัว1ตันเราก็ต้องแคะนั่นเพื่อนนะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ พี่เขาชอบเพราะว่าเขาเป็นคนชอบ ทดลองอะไรใหม่ๆนะครับแล้วการเติบโตดีด้วยนะครับเรามาแกะกันว่าการเติบโตแบบนี้ดีขึ้นมาจากอะไรปุ๋ยฮิวมิกน้ำ ทางใบด้วยแต่น้ำเป็นหัวใจสำคัญที่สุดนะครับเพื่อน วงน้ำที่เราควรจะให้สำหรับทุเรียนไซส์นี้นะครับ3 ปี 8 เดือน คือแบบนี้ ออกไปประมาณนี้นะครับประมาณนี้ คือแบบนี้นะครับ ยิ่งสม่ำเสมอเท่าไหร่ ยิ่งดีนะครับแต่ถ้าสมมุติเราวาง2หัวแบบนี้นะครับ วงน้ำมันก็จะตกกระทบกันในลักษณะแบบนี้นะครับอีกส่วนหนึ่งไปนู่นนะครับด้านนี้ก็จะน้อยนะครับ แต่เติบโตดีเหมือนกันนะครับในหลายๆแปลงแต่ของพี่เขา เติบโตได้ดีเช่นกันแต่เขาใช้4หัวแน่นอนว่าทุกๆวงนะครับจะให้น้ำในปริมาณที่ใกล้เคียงกันทุกๆรากได้น้ำในปริมาณที่ใกล้เคียงกันนะครับหัวใจของมันที่ผมจะพูดถึงนะครับหลายๆคนติดตั้งหัวน้ำผิดนะครับโดยเฉพาะในทุเรียนเล็กมีปัญหาเยอะมากนะครับพอในทุเรียนโตรากเขาค่อนข้างใหญ่นะครับไปตรงไหนเขาก็สามารถที่จะแผ่รากตัวเองไปหาน้ำได้นะครับซึ่งไม่เหมือนทุเรียนเล็กนะครับทุเรียนเล็กค่อนข้างฟิกนะครับ หลายๆแปลงละเลยเรื่องการติดตั้งหัวน้ำนะครับติดตั้งหัวน้ำผิดสูงเกินไปนะครับห่างเกินไปนะครับ ถ้าสมมุติเราติดห่างปั๊บ2หัวนะ มันก็กลายเป็นวงตกกระทบมันน้อยปริมาณนี้ได้ไม่มาก ช่วงนี้นะครับแล้วก็ออกนอกมากยิ่งคุณดูดน้ำมานะครับคุณให้ไปที่โคนทุเรียนได้น้อยหมายถึงว่าวงกว้าง ออกมากจนเกินไปนะครับยิ่งหมายความว่าต้นทุเรียนคุณได้กินน้ำน้อยฝ่าฟาร์มจะเป็นนะครับมันทำให้ทุเรียนอ่อนแอนะครับการนำพาอาหาร ของทุเรียน นำพาด้วยน้ำนะครับหมายถึงว่าระบบรากตะขาบเนี่ยดูดน้ำน้ำต้องมีความโคนต้องมีความชื้นพอสมควรนะครับคือดูดน้ำไปพร้อมกับธาตุอาหารนะครับวิ่งตามท่อน้ำเลี้ยงท่ออาหารเขาเลี้ยงกันไปนี่ตามต้นนะครับ แล้วเอาไปปรุงที่ใบนะครับต้องมีน้ำในปริมาณที่พอสมควรถ้าสมมติน้ำไม่พอเกิดอะไรขึ้นครับทั้งน้ำและอาหารก็จะขาดเป็นช่วงๆนะครับการเติบโตก็ไม่ดีเหมือนคนนะครับกินข้าวไม่พอไม่อิ่มหลายๆวันติดๆกัน เขาก็ตัวแคะแกนลงนะครับพอตัวแคะแกนลง ทีนี้ก็ไม่ค่อยแข็งแรงและผนังเซลล์อ่อนอะไรอ่อนนะครับ ใบก็ซีดลงนะครับเป็นคนก็ตัวซีดนะครับอ่อนแอนะครับโรคพร้อมที่จะเข้าทำลายในทุเรียนเช่นเดียวกันนะครับซึ่งอ่อนแอต่อเชื้อราอยู่แล้วนะครับเมื่อเราให้น้ำไม่พอหรือไม่ถูกไม่เหมาะสมนะครับ ต้นทุเรียน ได้น้ำก็ได้อาหารกระปิบกระปอยไปเรื่อยๆไม่พอกินนะครับส่งผลออกมาที่ใบใบเล็กนะครับใบเหลืองนะครับบ่อยๆครั้งเข้าเมื่ออากาศเหมาะสมเชื้อรามีอยู่แล้วทั่วไปในสวนทุเรียนนะครับมันก็เข้าทำลายนะครับถ้าเรายิ่งถ้าเป็นเชื้อราที่เราไม่รู้ตัวเราปล่อยนานเข้าความเสียหายในต้นมันก็เยอะนะครับ กระบวนการแบบนี้เป็นวนไปนะครับทุเรียนคุณปลูก เป็นคำตอบของทุเรียน ที่ว่าทำไม3 4 5 ปีถึงไม่ได้ทรงนี้ไม่โตนะครับ ส่วนหนึ่งเป็นที่หัวน้ำเป็นหลักและเราไม่รู้ตัวนะครับนี่นะครับอันนี้คือ3 ปี 8 เดือนไม่ต้องสงสัยนะครับ เป็น ขนาดมาตรฐานนะครับถ้าเราดูแลถูกต้องปุ๋ยน้ำถูกต้องได้ไซส์นี้แน่นอนนะครับเนี่ย ตรงนู้น2ปีนะครับ นั่น2ปีนิดๆ2ปี1เดือนนะครับอันนี้3ปี8เดือนทำผลผลิตตอนนี้ทำใบ1แล้วนะครับกำลังจะทำใบ2ณปัจจุบันที่ผมถ่ายคลิปอยู่นะครับ เวลาเราเห็นทุเรียนโตนะครับเราต้องถามเขาว่าเขาปลูกจากไซส์ไหนนะครับนี่คือการวิเคราะห์นะ เสร็จแล้ว เราต้องมีในใจนะครับว่าการเติบโตที่ดีเป็นยังไงเราจะเทียบกับสวนเราเองนะครับ มีมาตรฐานก่อนแล้วค่อยเอาสวนเราไปเทียบเราจะได้รู้ว่าการทำงานที่ถูกต้องนะมันเป็นยังไงนะครับถ้าเราโตไม่ดีนะครับเรากลับไปดูว่าเราให้น้ำให้ปุ๋ยถูกต้องไหมถ้าไม่ถูกเปลี่ยนวิธีการทำงานนะครับแต่ถ้าท่านไม่เปลี่ยนวิธีการทำงานยังทำอยู่เหมือนเดิมมีความเคยชินเดิมๆมีความเชื่อแบบเดิมๆเชื่อว่าดินเป็นกรดต้องใส่ปูนต้นเราถึงไม่โตเชื่อว่ารากขดต้นคุณถึงไม่โตเชื่อว่า ปุ๋ยขี้ไก่ใส่มากไม่ได้ต้นจะไม่โตทั้งหมดทั้งมวลเกิดจากคุณดูแลไม่ถูกต้องทั้งนั้นนะครับพอต้นอ่อนแอต้นโทรมก็กลายเป็นคุณดูแลต้นไม้ที่อ่อนแอมันทำงานยากกว่ากับแบบเนี้ยเขาแข็งแรงนะครับ เพื่อนๆดูนะ2ปี ทำงานยังไงครับ ปี1ปี2คุณดูแลมายังไงนะครับปี3ปี4ดูแลเหมือนเดิมไม่มีอะไรยากไม่ต้องไปหายาไม่ต้องไปหาอะไรพิเศษมานะครับแต่ถ้ากลับกันนะครับสมมุติว่าต้นคุณอ่อนแอนะครับอ่อนแอฝันนี้มากๆต้นเล็กนิดเดียวปี1ปี2ปี3คุณดูแลเหมือนปี1ปี2มันก็ยิ่งเล็กลงครับเพราะมันอ่อนแอลง นะครับเพื่อนๆลองคิดแบบนี้ดูนะครับแล้วพยายามอย่าคิดว่าทุเรียนเป็นพืชที่อ่อนแอนะครับปลูกณตอนนี้นะความเป็นจริงทุเรียนปลูกได้เกือบทุกภาคของประเทศเอาผลผลิตได้ด้วยแต่มีปัญหาคือ โตช้าผิดกันมากนะครับและผลผลิตที่เราพูดถึงว่าเอาผลผลิตได้เนี่ยต่อไร่เราไม่เคยมีสถิติมาเทียบกันนะครับแต่การเติบโตเห็นได้ชัดนะครับบางคนปลูกทุเรียน3ปีครึ่ง3ปี4เดือนเนี่ยต้นทรงท่วมหัวท่วมหูนะครับเอาผลผลิตได้ แต่คนส่วนใหญ่ปลูกทุเรียน5ปีต้นยังไม่ใหญ่เท่าไหร่เลยครับบางทีแฝงผลผลิตไม่ได้นะ ถามว่าเอาแล้วดูยังไงคุณก็ดูใบได้คุณดูใบดูสภาพต้นได้เลยครับต้นที่ไม่โตคือใบน้อยใบเล็กนะครับต้นเป็นลายๆนะครับพวกนี้คือคุณดูแลผิด แต่คุณยังดูแลเหมือนเดิมมันก็เล็กลงนะครับเรื่อยๆคุณได้ผลผลิตคุณก็ได้น้อยอันนี้เขาไว้ได้50ลูกของคุณไว้ได้ถ้าต้นโทรมๆนะ10ลูกก็จะแย่แล้วนะครับสักพักหนึ่งมันก็ตายลงไปนะครับการทำงานก็คือทำให้ถูกต้องนะครับดูแลเขาน้ำปุ๋ยฮิวมิก สำหรับการเติบโตนะแล้วยาแมลงบวกยาลาเข้าไปสำหรับทุเรียนเล็กนะครับส่วนพอโตแล้วเราถอด ยาแมลงยาลาออกได้นะครับใช้ตามอาการได้นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ผมขอทักหลายๆส่วนนะครับเรื่องน้ำนะครับโดยเฉพาะนั่นก็สี่หัวนะครับ นี่ก็สี่หัวนะครับแต่ถ้าเป็นทุเรียนเล็ก อ่ะเราลองดูนะครับวิธีคิดวิธีการทำงานนะครับ ถ้าเป็นทุเรียนเล็กเนี่ยตัวนี้2ปีนะครับ ก็ท่วมหูท่วมหูเหมือนกันนะครับเนี่ยถ้า2ปีคุณทำได้แบบเนี้ย3ปี8เดือนคุณก็ได้ทรงนั้นนะครับนะ เหมือนกันครับ นี่นะครับเดี๋ยวดูการเติบโตกันสักนิดนึงก็ได้เนาะ2ปีนะ น่าจะ2ปี1เดือน2ปี2เดือนครับณต้นนี้นะ แบบนี้นะครับผมสูง170นะนี่นะครับ แต่งกิ่งได้ดีด้วยแปลงนี้นะครับเดี๋ยวดูหัวน้ำนะครับต้น3ปีเขาใส่4หัวเนาะต้นนี้เขาใส่แบบนี้นะครับเพื่อน หัวเหวี่ยงทั้งหมดนะครับเป็นของสุแอนสุนะหัวแบบนี้นะครับหัวสีเขียวแบบนี้เป็นของสุแอนสุนะครับ ใส่3หัว ก็สวยนะครับเนี่ยเห็นปะ ชิดโคนเลยหมายถึงว่าวงน้ำนี้ตกกระทบกันนะครับ บริเวณนี้ได้น้ำเยอะสุดตรงนี้ได้ใกล้เคียงเฉลี่ยกันทั้งโคกก็ทำได้ดีนะครับแล้วหัวแบบนี้หัวสุแอนสุนะครับซื้อตามท้องตลาดทั่วไปนะครับจ่ายน้ำประมาณ 120-180 ลิตรถ้าเราถอดลูกหมุนนี่ออกเนี่ย แล้วถอดอันนี้ออกมา กับหัวมาใส่ด้านล่างนะครับมันจะเป็นแป้นกระแทกเอาลูกหมุนออกไปตัวนี้จะเป็น กระแทกลงเป็นวงล่มนะครับแบบที่ผมชอบใช้นะครับ2ตัว ใช้กับทุเรียนเล็ก1ปีได้ดีมากนะครับนี่การทำงานแบบนี้นะครับตัวนี้ถูกด้วย4บาทแต่ของผมผมใช้เรนดอปนะ นี่แบบนี้นะครับเพื่อนๆ โอเค นี่นะครับ2ปีกว่านี่นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้นะครับ ให้ลองไปดูเรื่องระบบน้ำให้มากที่สุดนะครับสำหรับทุเรียนนะครับ ส่วนตัวผมทำคลิป YouTube มีคนทักมาเรื่องทุเรียนไม่โตนะครับพอเรา ถามปัญหากันเข้าไปให้ลึกแล้วนะครับ 80% นะครับ 80% 90% ผมให้เลย 90% ติดตั้งหัวน้ำไม่ถูกต้องนะครับ แล้วอีก 80% เหมือนกัน หัวน้ำนี่ 90% นะอีก 80% ไม่ใส่ปุ๋ยนะครับใส่ปุ๋ยไม่ถูกต้องนี่มี2ส่วนแค่นี้นะครับสำหรับทุเรียนใบเหลืองปลูกไปแล้ว1ปีทำไมต้นโทรมทำไมใบเหลือง อีก 70% นะครับ ยาเชื้อราไม่ฉีด นะครับทำไมปลูกไปแล้วทุเรียนต้นโทรมไม่โตใบเหลืองใบร่วงนะครับต้นสีขาวซีดนะครับการแตกใบไม่ดีแต่ทุเรียนพวกนี้นะครับที่ไม่โตในทุเรียนเล็กยาแมลงคุณไม่ต้องพูดถึงนะไม่มีแมลงทำลายนะครับเพราะว่ามันใบแก่มันแก่อยู่ตลอดมันไม่ยอมแตกใบใหม่นะครับทุเรียนมีปัญหาและต้องฉีดยาเยอะเพราะว่าโตเป็นพืชที่โตเร็ว 45 วันแตกใบ1ครั้งแตกใบ1ครั้งแมลงเข้าทำลายทันทีนะครับเพราะว่ามันกินเฉพาะใบอ่อนนะครับส่วนใครปลูกทุเรียนไม่โตคุณก็จะบอกว่าคุณไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลงอะไรนะครับเพราะว่ามันเป็นใบแก่อยู่ตลอดโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้ด้วยความห่วงใยที่สุดนะครับสำหรับเรื่องระบบน้ำกับสวนทุเรียนนะครับโอเคถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ส่งประโยชน์ให้คนอื่นนะครับแบ่งปันกันนะครับสวัสดีครับลาไปก่อน